ไปเรามาเล่น ให้ผมเล่นใหม่เลยดีกว่า Dragon's Crown Pro ครับ เกมแจกฟรีเมื่อเดือนที่แล้ว มา cast เล่นๆครับเพราะว่าจะมีบอลเตะคืนนี้ ลิเวอร์พูลกับอินเตอร์มิลาน UCL ครับ อ๋อเลือกตัวละครบ้าจริง ผม เล่นตัวนี้ต่อเลยกัน
Let's go.
แม่มดฮะ อันนี้ด้วยกัน
Shall we?
โอเค มันเลือกได้หลายตัวละครนะ ผมได้ลองเล่นตัวธนูแล้วก็เฮ้ยก็สนุกนะ ใช้ได้เลยตัวธนู ไปฮะ เอาตัวนี้กันนักเวทกัน โอเค
You seated yourselves and called for a stein of the finest mead. Your partner, quaffing the bar's spirits, bought you were an adventurer,
อันนี้ก็จะ เป็นผู้ช่วยแล้ว โรนินไม่ผมเล่นมันละ นิดนึงมาละ
just starting out.
<coughs> อันนี้ก็ เทรนกันครับ กระโดด teleport ปุ๊บเหยียบ สไลด์ อ๋ออย่างนี้สไลด์เหรออ๋อเหรอ แล้วก็อะไร โอเค กดค้างชาร์จ อันนี้เป็น attack อีกอันหนึ่งวงกลม ไป โอเค กดขึ้น
I'll stop them.
กดกลางอากาศโอเค <coughs> อะไรวะสามเหลี่ยม อ๋อเอาคอสโบเอาธนู
Here they come.
เอ้ยหน้าไม้ อึ๊บ ปรับ เยี่ยม ตอนนี้กด อาวุธ อันนี้เลือกของกดซ้ายขวา อ๋อกดเลือกโพชั่น อ๋อต้องกดลง บ้าจริง ไปครับ <coughs> ผลไม้ก็จะเติมเลือดนะ แต่คืออยู่เฉยๆมันก็จะกินเอง <coughs> ซึ่งเป็นระบบตัวนี้ผมไม่ชอบนะผมว่ามัน ไม่ดี อ่ะ
Shall I open that door for you?
<coughs>
The rogue Ranni inquired, after appearing from out of nowhere.
โรนินอ่ะอันนี้จะเป็นผู้ช่วยเราเปิดประตูเปิด อะไร
He thought that it would be a simple matter to take advantage of your naivete and pocket some coin.
โดยใช้แพดเลือดเอาน่ะตรงแพดตรงจอยอ่ะ
It's my turn. Done.
ไป อ๋อลืมไปใช้โรนินกดแพดครับ
I got it.
กดเลื่อนแพดแล้วกด
Simple.
เลื่อนแพดอีกทีหนึ่ง โอเค
They're coming.
ไป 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 โอ้ไม่โดนเลย ชาร์จก่อน ลงมาฮะ ติวเตอร์นะไม่มีอะไรนะ แต่ผมได้ลองเล่นตัวธนูนี่อย่างมันแหละคอมโบสนุกมาก จบคอมโบมันอะ สนุกจริง เยี่ยม ไป หมดเวลาเรียนรู้แล้วครับไป
Since